สวัสดีครับ ก็พบกับ Channel Wink นะครับ <laughs> ก็วันนี้มี พระปกใบมะขามนะครับ ก็คือ จะมาเล่าว่ายังไงดีล่ะ คือ อ พระ พระปกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า ตามความเข้าใจของผมเนี่ยคำว่าพระปกใบมะขามเนี่ยคือว่าจริงๆแล้วอ่ะน่าจะเป็นพระใบมะขามนะครับ เพราะว่าลักษณะของ พระเนี่ยมีขนาดเท่ากับใบมะขามนะครับ แต่ปางที่ นิยมอ่ะนิยมนำมาสร้างเนี่ยก็คือปาง พระนาคปลกนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยคือพระนาคปลกใช่ไหม ปางนาคปลกนะครับ ก็เลยกลายเป็น คำที่ติดขึ้นมาว่าปลกใบมะขามนะครับ ก็ อันดับหนึ่งของประเทศเราก็คือ ปกใบมะขามของ เจ้าคุณเจ้าคุณสนิทนะครับ วัดท้ายตลาดนะครับ เจ้าคุณสนิทนะครับ ซึ่งรุ่นหนึ่งนะครับ เนื้อทองคำนี่ราคาเจ็ดหลักนะครับ แพงมากนะครับ ผมก็คงไม่ทันนะครับ แล้วก็รุ่นสองนะครับ อันนี้คือรุ่นสองซึ่งเป็นรุ่นที่ พี่หมึกจัดสร้างนะครับ เมื่อปีที่แล้ว ปีหกสองนะครับ แต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า พระปกใบมะขามวัดท้ายตลาดเนี่ย ได้สร้างรุ่นสองมามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเพิ่งจะได้มาก็คือ นี่เลย นี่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 ให้ดูนะครับ สุโขวิเวโกนะครับ พระปกใบมะขามวัดท้ายตลาดนะครับ ความสุขใดเล่าเท่าอะไรนะ วิเวก ปีกวิเวกไม่มีนะครับ นี่เป็นเนื้อเป็น นี่นะครับ พระอยู่ในนี่นะครับ ปกพระปกใบมะขามวัดท้ายตลาดนะครับ ปกอันดับหนึ่งไม่มีวัดใดเสมอเหมือนนะครับ พระองค์นี้สร้าง ผมไม่รู้ปีนะครับ แต่เพิ่ง ปิดประมูลได้มานะครับ นี่คืออ ด้านหลังจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าด้านหลังนี่จะเป็น ยัน ไม่เหมือนกัน เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวโฟกัสก่อน นี่ครับ เพราะว่ารุ่นของพี่หมึกก็จะเป็นยันณทรหดนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ยันณทรหดอันนี้ยันอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งความ กล้องไม่โฟกัสเลยความ ความที่เป็น ทรงใบมะขามเนี่ยครับก็ทำให้มี หลายๆไม่ได้มีแต่พระปกอย่างเดียวนะครับไม่ใช่มีแต่พระปางนาคปกอย่างเดียวนะครับ อ่าอย่างอันนี้ก็ เนี่ยครับมันเหมาะ สำหรับ ให้เด็กห้อยนะครับหรือว่าจะให้แฟนก็ได้ให้ผู้หญิงห้อยก็ได้นะครับก็จะเล็กๆเหมือนจี้พระสวยๆแบบนี้นะครับ อันนี้เลี่ยมมาแล้วนะครับอันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ลองทักทายมาดูนะครับแต่วันนี้ที่ผมอยากจะมาเล่ามาชวนดูก็คือ ก็คือเป็น อ่าพอเรามีปกใบมะขามแล้วใช่ไหมครับ ก็ต้องมีปกอื่นๆอีกนะครับหลายๆปกเลยซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยปกที่ผมอยากนำเสนอวันนี้คือ อ่านี่ครับ พระปก ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ เห็นปะ ปกท้าวเวส นะครับ วัดจุฬามณีปีหกสิบนะครับ วัดจุฬามณีปีหกสิบพระอาจารย์อิฐนะครับ นี่ก็คือปกเหมือนกันนะครับเนี่ยเทียบขนาดคล้ายๆกันนะครับอาจจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วทีเนี้ยคือ ด้วยด้วยความที่เขาเป็น อ่าเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญ ปกใช่ไหมครับอันนี้จะมาพร้อมใบ ใบคาถานะครับ ท้าวเวสนะครับ ด้วยความที่เป็นเหรียญปกเนี่ยมันก็สามารถเอาไปทำ สามารถเอาไปไปดัดแปลงนะครับ ได้ หลายๆอย่างเลยนะครับซึ่งวันนี้ก็คือที่อยากมานำเสนอคือ อ่าท้าวเวสนะครับซึ่ง ผมได้เจอช่างแล้วก็ช่างเนี่ยทำออกมาเป็นเป็นแหวนนะครับซึ่งแบบสวยอะนะก็เลยอยากนำเหนออยากนำเหนอนะครับก็เป็นแหวนนะครับ อ่าอันนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เปิดให้ดูเปิดให้ดูปึ๊บ อ่าเป็นไงครับ เป็นแหวนนะครับเป็นแหวน เห็นไหมเห็นไหมเอาไปทำแหวนได้นะครับเอาไปทำหัวแหวนได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแหวนล้อมเพชรเพชรเทียมนะครับเพชรจริงคงไม่ไหว นะครับ แหวนนี่เป็นเงิน นะครับแล้วก็ชุบทองนะครับ ด้านข้างเป็น เป็นคำว่าเหลง นะครับ ลงยาแดง นะครับ นี่แหวนท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ ดูด้านในครับก็ยังอ่าเนี่ยครับเป็น หลวงพ่ออิฐนะครับวัดจุฬามณี ปีหกสิบนะครับ คือถ้าเป็นปกใบมะขามมาทำแหวนก็ทำได้นะปก ปกเจ้าคุณสนิทเนี่ย แต่มันก็จะไม่สวยเท่าแหวน ท้าวเวสนะครับลองดูครับพอสวมไปปุ๊บ อ่าเห็นไหมสวยนะ เดี๋ยวผม ยืดออกมา เห็นไหมเห็นไหม พออยู่ในมือนะครับก็จะดูสวยกว่าแล้วก็ด้วยที่เป็นท้าวเวสนะครับการคุณไสยกันสิ่งไม่ดีนะครับเป็นเจ้าแห่ง เจ้าแห่งผีนะครับไม่มีใครเสมอเหมือนนะครับแล้วก็มีเหลงนะครับ เหลงนี่ เป็นคำสั่งเหมือนป้ายกายสิทธิ์นะครับ สั่งอะไรก็ได้นะครับ แล้วอยู่ในนิ้วเรานะครับอยู่ในมือเราแบบนี้นะครับ ซึ่งมัน แจ่มจริงๆเลย นะครับ ส่วนก็มี ทำออกมาหลายแบบนะครับแต่ว่าผมชอบสไตล์ทรงนี้นะครับก็เลย จัดมาหนึ่งวงนะครับ ส่วนท่านใดสนใจนะครับก็ ติดต่อ หลังไมค์สอบถามได้นะครับ บีบบับบับ วันนี้ทำรีวิวให้เสร็จนะครับเพราะว่าผมจะได้เอาไปเอาไปใช้เอาไปใส่สักทีนะครับ ดองมา สองสาม วันแล้ว ได้มา สองสาม วันแล้วนะครับ ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ มาพร้อมกับใบคาถาแบบนี้นะครับก็ เอาไปทำแหวนนะครับก็ผมเห็นมี พวกแหวนเหรียญเม็ดแตงเนี่ยครับอย่าง ตะไคร่นะครับวัดเจดีย์อย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับก็ทำได้นะครับ หรือจะเป็นยัน เอ่อเหรียญเหรียญยันต์ฟ้าประทานพรแบบนี้ก็ได้นะครับยันห้าแถวก็ได้นะครับ อ่าแล้วแต่นะครับแล้วแต่เราจะจะจะ นำมาสร้างนำมาทำแหวนนะครับ ให้ช่างเขาออกแบบให้เราอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ แหวนท้าวเวสสุวรรณนะครับปกใบมะขาม พระอาจารย์อิฐนะครับ งั้นก็ฝากทุกท่านนะครับสนใจก็สอบถามมาได้นะครับแล้วก็ ถ้าอยากให้ทำแหวนก็มาคุยกันนะครับ